กะปิหอมหอมเกรด เอ จากหญิงเบน ร้านนี้ มันทำให้อดใจไม่ไหว เราจึงต้องสนองนิดตัวเองด้วยการทำเมนูเด็ดนี้ขึ้นมา วันนี้ Mancook ขอเสนอเมนู หมูสามชั้นผัดกะปิ วัตถุดิบมีดังนี้ หอมแดง กระเทียม พริก ใบมะกรูด พริกแดง ตะไคร้ หมูสามชั้น กะปิ หญิงเบน ไปสั่งเลย ตามนี้ ขั้นตอนแรกหั่นหมู หั่นพอดีคำ พอดีคำ หั่นตะไคร้ หั่นไปเรื่อยๆ หั่นจนสุดซอยเลยหอมแดงต่อ พริกต่อ กระเทียมต่อ เขี่ยทุกอย่างลงครก แบบนี้ ตำ ตำไปเรื่อยๆ ตำให้เละ เละยัง ไหนดูสิ ขั้นตอนต่อไป ดมกะปิ จะดมทำไม ใส่กะปิ ตำไป ตำไปเรื่อยๆ เสร็จตักพักไว้ จะเคาะทำไม ตั้งกระทะ เทน้ำมันเล็กน้อย เอาเครื่องที่ตำลงไปคั่วให้หอม คั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ เคาะอีกแล้ว ใส่หมูลงไป ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูสุก น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อน ผงปรุงรส น้ำมันหอย น้ำปลา คนไปเรื่อยๆ ยียี่ ยี่ ขยี้ไป ให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในหมู หอมหอม ใส่พริกแดงลงไป ใบมะกรูด ผัดต่อ เติมน้ำนิดหน่อย ผัดต่อ ผัดต่อ ตักราดข้าวสวยร้อนๆ แบบนี้ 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 ไปชิม เสร็จแล้วจ้านี่ หมูผัดกะปินะครับ หมูสามชั้นผัดกะปินะฮะ อันนี้สูตรจากทางใต้เลย ไปดูสูตรกันเองนะครับ แต่วันนี้เราจะมาชิมนะฮะ โอ้โห ดูดิ ชีวิตมันไฮโซมากเลย
ทองล้วนๆ
ทองทั้งหมดเลย ดูดิ มันหอมแบบ มันหอมตะไคร้แล้วก็หอมกะปิ กะปินี่เราสั่งมาจากใต้นะครับ ไปดูนี่นี่อยู่ข้างบนนี่ อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาให้ดูนะครับ กะปิเขาหอมมาก มาฮะ จัดนะฮะ อืม มันหอมมากเลย หอมทั้งตะไคร้ แล้วก็กะปินะครับ แล้วกลิ่นมัน มันไม่เค็มนะ ได้นึกว่าจะเค็มนะ
มันคนละแบบกับของโคนใช่ไหม
คนละแบบคนละแบบ เนี่ยเครื่องเขาถึงเลยสูตรนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณบิวชิมนะ มันเหมือนที่ ที่บ้านสมุทรสาครหรือเปล่าสมุทรสงคราม
สงคราม
จำไม่ถูกตลอดเลย อืม
อืม
เนาะ
มันหอมคนละแบบ
อืม หอมเนาะ
อืม
ต้องผัดให้หอมนะครับท่านผู้ชม อืม
หอมกลิ่นตะไคร้มาก
ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันขนาดนี้ อืม ยอด เหนือคำบรรยาย อืม อืม ทานกัน